สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Baby Pete Family นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ โดยการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราจะเดินทางด้วยอะไรคะ
รถไฟ
รถไฟค่ะ ตอนนี้เราเป็นการเดินทางที่ เอ่อ ยาวนานนะ การเดินทางครั้งแรกของน้องพีทนะคะ โดยรถสาธารณะที่ ไกลนะคะ สัมภาระเราก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าคะว่าทริปเนี้ยนะคะ เป็นทริปเพิ่งหายป่วยค่ะ แต่ว่าเราไม่อยากรู้สึกว่าไม่อยากทิ้งตั๋วนะคะ เพราะว่าเราจองกันมาแบบ ใช้เวลานานมากคือแบบสามสี่เดือนแล้วนะคะ พอดีว่าน้องพีททุกคนก็หายกันหมดเริ่มดีขึ้นนะคะ เราก็เลยเป็นทริปเนิบๆที่เชียงใหม่นะคะสำหรับทริปนี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ คือ แนะนำนะคะก่อนเดินทางก็ให้หาซื้อเสบียงนะคะ เพราะว่าอ่าบนรถก็มีตู้เสบียงนะคะ แต่ว่าอาหารจะเป็นอาหารชุดนะคะ เอ่อภายในนี้ก็มีจะมีร้านค้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นส่วนมากจะเป็นตู้เซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีเด็กนี่คืออาจจะต้องเตรียมนะคะ เราก็มีเตรียมน้ำเตรียมนมนะคะ เตรียมขนมมาแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ คือน้องพีทเดินลากกระเป๋าไปทั่ว สถานีนะคะ อยากไปมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารอตรงทางออกกันนะคะ รอบนี้นะคะ เราจะขึ้นรถไฟตู้เก่านะคะ เพราะว่าเราจองตู้ใหม่ไม่ทันนะคะ เอ่อ รถไฟจะออกประมาณสองทุ่มห้านาทีนะคะ ทุกคน วันนี้เรามาเร็วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงนะ ตามมาเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นขนาดสัมภาระนะคะ คือถ้าชั้นหนึ่งไม่เกินห้าสิบกิโลนะคะ แล้วก็มีความสูงไม่เกินห้าสิบเซนนี้นะคะ เรามาประตูฝั่งที่เป็นลิฟต์นะคะ เพราะว่า เอ่อ เราลากกระเป๋าสองใบนะคะ ก็เลยไม่สะดวกนะคะ นี่ ไปจะมา ใช่แล้ว อ่า โอเค ตอนนี้ป๊าป๊ากับน้องพีทเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะตามไปนะคะ แล้วเราไปดูข้างบนกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
รถจอดอยู่ชานชาลาหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ออกจากลิฟต์เดินชิดซ้ายแล้วเดินไปขึ้นรถได้เลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปขึ้นรถไฟ
โอเค ไปขึ้นรถไฟกันค่ะ ตื่นเต้นไหม
เป็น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 
น้องพีทตื่นเต้นไหมคะ
เป็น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 
พีท พีทตื่นเต้นไหมอ่ะร้องเพลงรถไฟหน่อย เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
รถเอ่ยรถไฟ
เป็นวิ่งไปจุด วิ่งไปจุด
ไฟต่อท้ายทางเดียว ก่อกันกลมเกลียว ปุ้นปุ้นปุ้น นี่นะคะของเราทางออกหนึ่งนะคะ เราก็มารอนี่ค่ะ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟได้เลยนะคะ น้องพีทตื่นเต้นมากเลยนะคะ เดินดีๆค่ะลูก คือวันนี้ <laughs> อากาศเย็นมากเลยนะคะ ในสถานี โอเค ตื่นเต้นมากนะคะเนี่ย นี่บรรยากาศนะคะ ของเรานั่งชั้นหนึ่งนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราอุ้ยระวังหัวด้วยนะคะ วายทางจะแคบมากเลย กระเป๋ามามาแบบแอบใหญ่นิดนึงนะ โอเค ทางจะแคบนะ ขอบคุณนะคะ พี่ใจดีนะคะ เห็นเราทุลักทุเล ช่วยมาลากกระเป๋า อันนี้
โอ้พี่จัดพี่จัดจัด
เฮ้ย อันนี้เป็นห้องของเรานะทุกคน พี่เป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
พี่ตื่นเต้นเปล่าพี่
เฮ้ย ว้าว อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายให้กล้องหน่อยค่ะ บ๊ายบาย เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ สำหรับรถไฟตู้เก่านะคะ เข้ามานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เขาจะมีน้ำให้สองขวด พอดีว่า อันนี้คือ เอ่อ เราจะกำลังจะออกนะคะ แล้วก็มีที่วางของแบบนี้นะ ทุกคน นี่ มีที่วางของให้แบบนี้นะคะ แต่เราแนะนำว่าไม่ต้องเอากระเป๋ามาแบบใหญ่มาก มันไม่มีที่นะ เพราะมันจะแคบนะทุกคน เนี่ยค่ะ ที่วางของบน เอ่อ ตู้โดยสาร ชั้นหนึ่งนะ แล้วก็จะมี เป็นแบบนี้นะ ชั้นบน อันนี้ชั้นบนก็จะมีวางของแบบนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มันจะมีไฟให้เราด้วยนะ เออ เออ ประมาณนี้นะ อือฮึ ชั้นนี้นะ สำหรับแบบนั่งทาน อาหารได้นะคะ มีกระจกนะ แล้วก็มีอ่างล้างมือนะคะ แต่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะทุกคน ก็มีที่ชาร์จแบตให้เราจุดหนึ่งนะ อืม ก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยากมา รถไฟชั้นหนึ่งนะ คือถึงเป็นตู้เก่าโดยรวมเราก็ว่าไม่ ไม่ได้แย่มากนะคะ ประเด็นน่ะ ต้องบอกว่าเราอะจองตู้ใหม่ไม่ได้ ก็จะได้เป็นตู้ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งตู้เก่านะคะ แต่ว่าข้อดีของการ นั่งตู้ เก่านะคะ ที่ไปเชียงใหม่นะคะ ก็จะได้เห็นวิวยามเช้านะคะ เพราะว่า เอ่อ มันจะถืออย่างวิวถ้ำขุนตาลอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นตู้ใหม่อะ มันจะถึงเช้า แล้วถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวจะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ทุกคน นี่ ตอนนี้นะคะ รถไฟก็ออกแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> น้องพีทตื่นเต้นมาก เดินขึ้นเดินลงสองชั้นนะคะ แล้วก็ปิดไฟเปิดไฟสวยไหมคะ วิวสวยไหมคะ วิวสวยไหมคะ ไหนเปิดปิดไฟ อุ้ย โอ้ย ค่ะ ตอนนี้น้องพีทก็อยู่บนเนี่ยชั้นสองนะคะ น้องพีท มีเสบียงมาด้วย น้องพีทกินอะไรคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมอืม นี่ค่ะ แล้วก็มีขนมนะคะ แนะนำว่าให้เตรียมมาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ น้องพีทก็ฝึกซ้อม ขึ้นลงบันไดชั้นหนึ่งกับชั้นสองอยู่นะ และนี่นะคะ เป็นอาหารมื้อ มื้อดึกของเรานะคะ <coughs> ตัวนี้ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเป็นยังไง พูดจะเสียงเบาหน่อยนะ เพราะว่าห้องข้างๆมันจะติดกันนะคะ แล้วก็ มีประตูนะ อืม กินข้าวดูวิวรถไฟนะ <laughs> แต่ว่ามันสะท้อนนะคะ สะท้อนผู้คนเปิดว้าว น่ากินมาก อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นสเต็กไก่นะ เซตละร้อยเก้าสิบอ่ะ มาเสียงอู้อี้หน่อย อืม น่าทานมากเลยนะคะ เนี่ย มีแตงโมนะคะ มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็นี่เป็นสเต็กไก่นะคะ เอ่อ เขาก็ให้ซอสมานะ ถือว่าน่าทานอยู่นะ ร้อยเก้าสิบบาทค่ะทุกคน
ลุงพีทอยากกินแตงโมรอบดึกครับ อร่อยไหมครับ อร่อยเหรอครับ นี่ฮะจานละหกสิบครับ ได้แบบนี้เลยครับ
สองพ่อลูกนะคะ ไม่ยอมหลับยอมนอนนะคะ กินแตงโมกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยไหมคะลูก ไหน นี่นะ ไหนป๊าป๊าโชว์หน่อย ป๊าแกะเม็ดให้ดู นะ
มีด้วยมีไหมเหรอ
เออ นี่กินไปเกือบหมดแล้วนะคะ กล่องละหกสิบบาท
ตอนนี้เรามาถึงสถานีนครสวรรค์แล้วนะครับ นี่ครับสถานีนครสวรรค์ครับ เวลาก็ เที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนตรงเรามาถึงสถานีนครสวรรค์นะ อันนี้จะเป็นป้าย ของสถานีนครสวรรค์นะครับ เงียบครับ
วันนี้เราก็ทานอาหารเช้ากันบนรถไฟนะคะ คือชุดหนึ่งอะค่ะ ร้อยเก้าสิบบาทนะทุกคน ซื้อมาสองชุดนะ อันนี้เป็นข้าวต้ม แล้วก็อันนี้เป็นขนมปังนะคะ นี่นะคะ น้องพีทตื่นมาทานอาหารเช้าชมวิวรถไฟนะคะ
อ้าวเนี่ยสะพานไปละ
อู้สวยมากเลย ชอบไหมคะน้องพีทอะไรคะ
ถ่ายไม่ทันทันสลาในวัด
อือฮึ
เร็วมากเลยเมื่อกี้เห็นป่ะขาวๆ
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะบนรถไฟ นี้ <laughs> น้องพีทที่ตื่นนอนใช่ไหม
แบนี่ไงพีท
ซ้อมขึ้นลงจนเก่งเลยนะคะ น้องพีทสนุกไหม
ไม่
มีอะไรคะอ๋อสนุกไหมอะพีท น้องพีทใกล้ถึงยังคะ ยังเหรอคะเขาเอ้ายังไม่ไปดิ <laughs>
เต็มตัวไปแล้วเหรอครับยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงค่ะลูกอีกสิบนาที
ยังยังครับยังไม่ถึงอ่ะพีคไปแล้วเหรอเอ้าไป
<laughs>
ไม่ถึงเลยอ่ะจะไปเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ จะลงรถแล้ว น้องพีททำหน้าหล่อๆหน่อยสิลูก
โทษนะครับ
แค่ <laughs> มามาถ่ายคลิปอยู่ <laughs> อันนี้เขาก็เก็บที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงสถานีเชียงใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะลงรถกันนะคะ พีท พี่อยู่ไหนอ่ะ พีทครับ <laughs> จ๊ะเอ๋ ลากกระเป๋าเองเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ถึงกันแล้วนะคะ สถานีเชียงใหม่นะคะ อืม
ก็มาถึงเชียงใหม่กันนะครับน้องไปไหน
เชียงใหม่วันนี้ไม่หนาวแล้วนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ เมื่อกี้ปั้มถ่ายรูปกับน้องพีทคือถ่ายไม่ได้ไม่ยอมนะคะ ลากแต่กระเป๋า โอเค เดี๋ยวคลิปสำหรับ การเดินทางโดยรถไฟนะคะ วันนี้ก็จะจบคลิปเพียงแค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปตามต่อกันว่า อี พี ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ไหนกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถแดงนะคะ ไปโรงแรมกันนะคะ อ่า
ไฟใช่
อ่ะ ขึ้นไปเลยอ่ะลูก เดี๋ยวมาพาไป อ่ะ จะเอารถไฟน้องพีทมาเจอรถไฟใช่ไหม ไหน ไหนโชว์สิสวยเลย สวยเลย ไหนชูรถไฟพีทสิคะ เฮ้ย ใกล้มากเลยใช่ไหมคะลูก